เอาละครับ สวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม ROV กันนะครับ ซึ่งก่อนจะเริ่มเกม ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ มาเริ่มกันเลย โหมดที่ผมจะเล่นคือโหมด 5 คนปกติเลยครับ กดนี่ กดยืนยัน เริ่มการจับคู่กันเลย นี่ไง เตรียมพร้อม นี่มีคนแปลกหน้ามาเล่นกับผมเยอะๆเลย เอาเป็นตัวอะไรดี นี่ไหมวูคอง เอาวูคองเลย มีพวกวานอนไม่เอาดีกว่า ไม่เอาวูคองดีกว่า แต่ผมเอาตัวนี้ไม่เอา
Freedom is hard fought.
นี่ดีกว่า เอามาล็อกดีกว่า นี่มาล็อกมาล็อก ผมเอาไอ้มาล็อก ไป ยืนยันเลย ไอ้มาล็อก ไอ้มาล็อก แล้วไปหนึ่ง นี่มาล็อก มาเริ่มกันเลย นี่คือการ โจมตี มา เอาละที่เหลือก็รอ ก่อนนะรอก่อน รอก่อน มาดูกัน ว่าเกมนี้เราจะ สามารถเอาชนะศัตรูได้เปล่า ดูฝ่ายศัตรูมีใครบ้างซึ่งผมไม่รู้จักเขา
สู่ ROV
มา ยินดีต้อนรับแล้ว อันนี้ทิศทางมันจะไปตรงนี้ มา
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
เริ่มเลย นี่มาหลอกบิน โอ้ย ตอนนี้มาหลอกอยากจะฆ่าใคร เอาละตอนนี้มาหลอกกำลังเดินครับ มาหลอกจะฆ่าทุกคนให้มัด มาหลอกจะกินเลือด มาหลอกอยากฆ่าคน เลิกบ้าเดี๋ยวมาหลอก ได้ มาดิมึงมาดิ มึงมา มึงมาดิเว้ย มึงมาดิเว้ย มึงมาดิอ๋อนี่มันจะหลอกล่อเราให้เรามาอยู่ตรงนี้ มาดิ มาดิ ก็มาดิ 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 นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่อ๋อนั่นมันหนี ผมไม่โง่เข้าไปหรอก มันแค่หลอกให้ผมเข้าไป ผมไม่โง่เข้าไปหรอกเพราะมันแค่หลอกให้ผมเข้าไป
An enemy has been defeated.
ผมไม่โง่เข้าไปหรอก <laughs> แน่จริงก็มาสิมันจะหนีแล้วมันจะหนีแล้วมันจะหนีแล้ว เฮ้ยเสียงเสียงเสียง เสียงเสียงเอาหนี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  นี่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 นะฟันเลย นี่นะฟันเลย นี่นะฟันเลย ซื้อรองเท้าหน่อย นี่ซื้อหน้ากาก มาขอไปฟาร์มเวลหน่อย ทิ้งตำแหน่งของตัวเองไว้ นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่ทำลายป้อมทำลายป้อม ทำลายทำลายทำลาย นี่ไม่หนีเว้ยไม่หนีเว้ยไม่หนีเว้ย โอ้ยนั่นตาย ตาย ขอดูร้านค้าก่อนว่ามีอะไรขายไหม ไม่ค่อยมี นี่กลับแล้วอ้อนั่นไงไอเด็กนั่นนี่ไอเด็กเวนั่น ว่าเด็กเวนมันหยาบมันหยาบ ป่ะผมรีบไปแก้แค้นดีกว่า ไปจัดการไอเด็กไอหนูนั่นหน่อย มาดูดิว่าไอหนูนั่นเนี่ยมันจะห้าวแค่ไหน นี่ไงมันมาแล้วมาดิก็มาดิเลเวลเยอะเหรอเลเวลเยอะเหรอมาดิเว้ยก็มาดิก็มาดิก็มาดิเจ้าหนูมาดิเจ้าหนู มาดิไอหนูมาดิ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 ดิมาดิมาดิมาดิเด็กดักได้ยินว่าแกเก่งแล้วใช่ไหมแต่มาดิไอหนู มาดิก็มาดินี่แหละนี่แหละนี่
Onslaught.
อ่อนเหรออ่อนว่ะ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 อ่อนโอ้โหนั่นตายอีกแล้ว นั่นตายอีกแล้ว โอ้เอ้ยนั่นดูท่าตายของมันหรอก ไปดูคนอื่นหน่อย นั่นเกิดใหม่แล้ว นั่น ตอนนี้ ผมจะเอาไงต่อดี นั่นฟาร์มเวลหน่อย นี่ฟาร์มเวลหน่อย ต้องฟาร์มหน่อยฟาร์มหน่อย ต้องฟาร์มเวลหน่อย ต้องฟาร์มหน่อย
An enemy has been defeated.
ฟาร์มหน่อย เนี่ยฟาร์มหน่อยฟาร์มหน่อย ต้องฟาร์มต้องฟาร์ม มาโอ้ยเนี่ยแกมาดูถูกข้าเหรอ โอ้ยนายนี่น้อยกว่าข้านะไอ้มันล็อก ไอ้มันล็อกอยากกินเนื้อเต็ม หัวเลยแอะ ตาย นี่ไงไปหาไอ้หนูนั่นเลยดีกว่า ดูว่าไอ้หนูนั่นมันจะแน่แค่ไหน แน่จริงก็มาเลยแน่จริงก็มาดิแน่จริงก็มาดิแน่จริงก็มาดิว่าช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนบ้ามาเล่นหนูช่วยด้วยนี่ไงตายแล้ว นี่ไงนี่ไงขอหาร้านค้าก่อน นี่มาเลย ก็มาแหละก็มาดิก็มาดิ ไปเลยลูกพ่อ โจมตีป้อมเลยตีป้อมให้เละเลย ตีให้เละตีเลย ตีตี นี่มีซื้อเสื้อผ้าด้วยตีเลยตีป้อม นี่ตีป้อมตีป้อมนั่นไอ้หนูนั่นมาแล้วไอ้หนูนั่นมาแล้วต้องรีบหนีต้องรีบหนี ต้องรีบหนี นี่ตีป้อมก่อนตีป้อมก่อนนี่ไงป้อมพังเลยโอ้โหนั่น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 หนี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 ยอดยอดยอด ต้องรีบพาเพื่อนมาแก้แค้นโอ้โหนั่นนั่นหนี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  ไปที่ป้อมหนีไปที่ป้อม อยู่ เฮ้ย เกือบตายเกือบตาย เอาละเดินไปหาไอ้หนูนั่น เลือดจะน้อยแต่รู้ว่าตายแน่นอนแต่ก็ นี่แหละไอ้หนูเลือดเยอะเหรอเลือดเยอะก็กูเหรอมาดิมาดิมาดิก็มาดิ ก็มาดิมาดิ
Ultimate.
ก็มาดิสิ นั่นมันจะไปที่ป้อมมันหลอกเราไปที่ป้อม
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
นี่แหละนี่แหละนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่จัดการคลิป นี่ซื้อชุดเกราะ คือผมขอบอกก่อนเลยครับว่าผมเล่นในมือถือนะครับเพราะผมอะ ยังไม่มีคอมตอนนี้ผมเก็บเงินซื้อโน้ตบุ๊กอยู่ แต่ผมก็ยังไม่มีคอมซื้อเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมจะเล่นด้วยมือถือไปก่อน นี่แหละตายแล้ว ไหนๆขอด้วย ไอเทมเอานี้แล้วกัน นี่ขอบคุณดิสนีย์ที่มาช่วยฉัน นี่แหละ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 ตู้นั่นนะดิสนีย์คนมาแล้ว มาดิมาดินั่นนั่นนั่น2 ต่อ 2โอ้นั่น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 ชุลมุนแล้วชุลมุนแล้ว มีชุลมุนแน่ ชุลมุนแล้วชุลมุนแล้ว นั่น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  นั่นเพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
You have defeated an enemy.
นี่ตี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 อ๋อนั่นนั่นผมโดนผมโดนผมโดนแล้วผมโดนแล้วเฮ้ยเออนั่นตาย ขอดูไอเทมหน่อย
Has destroyed a tower.
ไอเทมงั้นเอาอันนี้แล้วกัน
Your tower has been destroyed.
อ๋อนั่นนั่นนั่นศัตรูกำลังบุกมาแล้ว เออคนเยอะ
Shut down. Your team has destroyed a tower.
โอ้
Legendary. An enemy has been defeated.
ขอไอเทม หน่อยโอ้โห มาผมจะไปทางนู้นผมจะไปทางนู้น ขอดูขอไอเทมก่อน สีเหลืองมันเอาไว้ทำอะไรอะ สีแดง สีแดงเอาไว้ทำอะไรนะสีฟ้าไว้ทำอะไรนะสีเหลือง yellow
Your team has destroyed a tower.
ไม่ใช่ตลก นั่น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  ต้องไปต้องไปต้องไป มาแล้ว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  ตู้มนี่แหละ นี่แหละ
You have defeated an enemy.
นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละนี่แหละ
An enemy has been defeated.
เดินหน้าต่อไปเลย นั่นไงไอเด็กนั่นน่ะมันเล่นโกงทำอะไร
Legendary!
แค่สองคนก็ไม่เป็นไรแล้ว นี่ซื้อโล่ ซื้อดาบ ขอตามหาหน่อย นี่ป้อมเป็นอันสุดท้ายที่ใหญ่ที่สุด ขอไปฟาร์มหน่อย ขอฟาร์มนิดนึงนะ แค่ขอฟาร์มนิดนึงนะไม่เป็นไร นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละเจ้าจ๋อนี่แหละนี่แหละเจ้าจ๋อเจ้าลิงจังอ่ะ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละโอ้นั่นนั่นนั่นพิซซี่มานี่นี่นั่นนั่นนั่นสามรุมหนึ่งสามรุมหนึ่ง สามรุมหนึ่งโอ้นั่นนั่นนั่นรุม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 แล้วมันรุมแล้ว นี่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 ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ ช่วยเพื่อนช่วยได้ ขอดู item หน่อย ไอ้นี่นี่ขายเลยไม่จำเป็น นี่นี่นี่
Your team has destroyed a tower.
นี่แหละไอคลิป นี่วิ่งฝ่าเข้าไปเลย วิ่งฝ่าพวกมินเนี่ยนลงไปเลย
Your team has destroyed a tower.
นี่ตีป้อมแบบ ข้างหน้าเลย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้นั่นตาย เออนี่ลุ้นว่าจะช่วยเพื่อนไหม ดูดิว่าเพื่อนจะช่วยไหม ตูมไซโยเราชนะโอ้โห ชนะจนได้ โอ้โหนั่น สนุกดีว่ะเล่นอีกรอบแล้วกัน มาอีกรอบ เริ่มเลย มาดูดิว่าคนแปลกหน้ารอบนี้คือใคร รอบนี้คือเป็นใครอ่ะคนแปลกหน้าน่ะ เอาคนไหนดีนะ นี่เอาไอ้พวกโรคจิตคนนี้แล้วกัน ลองดูขอดู skin หน่อย โอ้อันนี้อยากได้แต่ไม่มีเงินไม่มีเงิน มาเริ่มเลย เริ่มเลย นี่ไอ้โรคจิตผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยแล้วกันครับเพราะผมไม่รู้ว่าไอ้นี่มันชื่ออะไร ถ้าที่ผมรู้ก็คือมีดิสซี่ละมั้งนะผมก็ไม่เคย รู้ชื่ออะไรผมอะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ไม่ได้เล่นเกม RoV มานานแล้ว
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
นั่นไอ้นี่วิ่งเร็วกว่าเยอะเลย
5 วินาที
นี่ขอ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อันนี้คืออะไร อันนี้อะ ความเสียหายนี่กดพร้อมกันเลยได้ไหมเนี่ย กดพร้อมกันเลยได้ไหม เอาเลยเอาเลยเอาเลยมาดิฆ่าดิ ไม่นะฆ่าได้แล้ว มาเลยมาเลยมาเลย ขอไปฟาร์มไปตัวนี้หน่อย นี่ตัวอะไรก็ไม่รู้ ลดความเสียหายหน่อย ฆ่าได้แล้ว นี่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  นั่นนั่นต้องจัดการต้องจัดการนั่นไอ้นั่นเลย มันยุ่งนะ นี่ฆ่าได้หลายตัว ยกเว้นไอ้นี่อีหมอนี่เราต้องฆ่ามัน ต้องฆ่ามันนี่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  นี่มันอยู่ตรงป้อม คิดว่าข้าโง่เหรอนี่มันหลอกให้ผมมาอยู่ตรงป้อม อ๋อ เพิ่งรู้แล้วเนี่ย โอ้โหเพิ่งรู้ว่ามันสามารถฟาร์มได้ อ่ะซื้อรองเท้าหน่อย แม้ว่าจะดูน่าเบื่อไปหน่อยแต่ว่าผมอ่ะก็ทำอย่างสุดเต็มที่แล้วนะ นี่ต้องหนีโอ้โหหนีก่อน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  ยังไงให้ผมขังมันไว้ อ่ะเติมเลือดก่อน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
นี่ไหนเนี่ยหลอกมันมา รอให้มันมาอยู่ตรงป้อมรอให้มันมาอยู่ตรงป้อม นี่มันฉลาดว่ะมันฉลาดว่ะ แล้วมันฉลาดเหรอ ว่ามึงฉลาดแล้วโอเค ขอจัดการไอ้นี่ก่อน ขอจัดการไอ้ตัวดีนี่ก่อนนี่แหละ นี่มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วคนนี้นี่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  มันจะโจมตีผมอย่างเดียวเลย นี่มันจะโจมตีผมอย่างเดียวเลยอ่ะ ขอกลับบ้านก่อน ขอกลับบ้านไปนึง
An enemy has been defeated.
ขอไปฟาร์มมอนก่อน ขอฟาร์มนิดนึง
An enemy has been defeated.
นั่นเพื่อนก็โจมตีนี่ ขอฟาร์มไปตัวนี้ก่อนดูว่าไอ้นี่เป็นแน่แค่ไหน โอ้ตัวนี่มันเอาแล้วมันเอาแล้ว เอาเหรอเอาเหรอ
Your team has destroyed a tower.
นี่ใช้ skill ใช้ skill นี่ปล่อยให้โจมตีเองเลย นี่ต้องโจมตีด้วยโอเคนี่ นี่ฆ่าได้แล้ว นี่ผมได้อะไร นี่ไอ้นี่มันมาแล้วไอ้นี่มันมา นี่ตีตัวแทงตัวแทงเหรอมึงคิดว่าเป็นแทงเหรอ นายตัวใหญ่ใช่ไหม ได้ มาเจอกับคนโรคจิตนะเป็นไง นายมันโรคจิตเอ้ยช่วยด้วยมีคนโรคจิตมาไอ้ช่วยด้วยมีพวกโรคจิต จัดการเลยดิซี่มาเดี๋ยวฉันแทงให้ เดี๋ยวฉันแทงให้ ตามไปตามไปตามไป นี่วิ่งฝ่าป้อมไปเลย นี่เซนี่เลย มาขอไปช่วยเพื่อนหน่อย ขอไปช่วยเพื่อนหน่อยขอไปช่วยเพื่อนหน่อย ขอไปช่วยเพื่อนหน่อย นี่ไงนี่ไงนี่ไงช่วยเพื่อนทำลายป้อมนี้จัดการป้อมนี้โอ้
Destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ไอ้นั่นนั่นนั่นจะจัดการไอ้นั่นก่อนนั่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 นต้องจัดการไอ้นั่นก่อน นี่ต้องเจอคนโรคจิต ดูดิว่าไอ้คาร์บอยเจอกับคนโรคจิตเนี่ยคิดยังไง ไอ้คาร์บอยเจอกับคนโรคจิต ว่าเจอนางฟ้าตู้มได้ไงตาย อ่อนว่ะ เฮ้ยจะซื้ออะไรดี เท่านี้เอาอะไรดี เอาอันนี้แล้วกัน ราคาถูกดี นั่นเพื่อนกำลังสู้กันเสือไอ้นั่นอยู่ สวยนี่ก็ฟาร์ม นี่ไงเจอ นี่ไงบังเอิญมาเจอสักที นี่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  เกือบตาย นี่ต้องตีต้องตีต้องตี เกือบตาย เกือบตาย อ่ะจัดการป้อมนี้จัดการป้อมนี้
An ally has been defeated.
นี่ ทิ้งหน้าที่ ไปทำหน้าที่ของชาวบ้าน ของที่ไว้ที่สุดป้อม ต้องโจมตีคือป้อม ตาย ขอตามหาหน่อย อ่ะเอาหมวกแล้วกัน
Has been defeated.
อ่ะซื้อ item ครบแล้ว ขอดูอะไรหน่อย เดี๋ยวคุณจะฟาร์มมอนหน่อย เกิดใหม่ นี่คนโรคจิตมาแล้ว หลีกทางคนโรคจิตมาแล้วไอ้นี่แหละ นี่ วิ่งฝ่าไป ฝ่าไปเลย หลีกทางคนโรคจิตมาแล้วคนโรคจิตมาแล้วคนโรคจิตมาแล้ว หลีกทางคนโรคจิตมาแล้วคนโรคนี่ไงคนโรคจิตเจอกัน
Destroyed a tower. An ally has been defeated.
ไม่รู้จัก นี่ไงตาย ความร่วมมือช่วยกันฆ่าคนโรคจิต
Destroyed.
มาคนโรคจิตมาแล้วคนโรคจิตมาแล้ว คนโรคจิตมาแล้วนั่นคนโรคจิตมาแล้วทุกคนคนโรคจิตมาแล้วคนโรคจิตมาแล้วมันทำลายป้อมอยู่ โอ้คนนั้นตาย คนโรคจิตตาย อันนี้สู้ถึงมือ
Bloodbath.
สู้ถึงมือ นั่นนั่นนั่นศึกนั้นกำลังชุลมุนอยู่ขอดูศึกหน่อยในชุลมุนอยู่โอ้โหรุมรุมรุม รุมรุมอันนี้ชุลมุนอยู่ เอาขอร่วมแจมกับศึกชุลมุนด้วยเลย ขอร่วมแจมด้วยเลย ในชุลมุนอยู่ใช่ไหมได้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  คนโรคจิตมาแล้วโอ้ยนายคนโรคจิตมาแล้วทุกคนหนีแล้วหนีแล้วคนโรคจิตมาแล้วคนโรคจิตมาแล้ว โรคจิตคนโรคจิตมาแล้วคนโรคจิตมาแล้วไปไปไปนี่ไงคนโรคจิตมาแล้ว การนะคนโรคจิตไอ้พวกโรคจิต
Double kill.
ฆ่าฉัน ช่วยด้วยไอ้พวกโรคจิตมาแล้วนี่แน่
Triple kill.
มาดิมาดิมึงใครก็ ไม่รู้
Your team has destroyed a tower.
แต่ที่ รู้คือคนโรคจิตเอาแก ใครศึกใหญ่แล้วคนโรคจิต
Quad kill.
โรคจิต โรค ขอ ไปฟาร์มอันนี้นิดหน่อย
Your team has destroyed a tower.
ไม่ฟาร์มเลยดีกว่า ไปตีเลย ช่วยเพื่อนจัดการเลย
An ally has been defeated.
นั่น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 สามรุมหนึ่งสามรุมหนึ่งเหรอ สามรุมหนึ่งเหรอ มาเลยมาเลยนี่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  นี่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  โดนไล่โดนไล่เนี่ยเนี่ยสู้กับไอ้นี่ไปก่อนเลย สู้กับไอ้นี่ไปก่อน หนีกันไปที่ป้อมหนีไปที่ป้อม
Your team has destroyed a tower.
ช่วยด้วย มันรู้มันรู้
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ไอ้นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลงมาแล้วโอ้นั่นตาย ขายนี่หน่อย
Your tower has been destroyed.
ผมจะซื้อสีเหลืองดูเพราะไม่รู้สีเหลืองเอาไว้ทำอะไร
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ตัวนี้ก็ขายไป นี่ซื้อไอเทมดีๆหน่อยแล้วกัน
Your tower has been destroyed.
อันนั้นศัตรูมาแล้วที่เหลือผมต้องรักษาป้อมแล้วล่ะ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
นี่ต้องไปรักษาป้อมตรงนี้อันนั้นนั่นนั่นนั่น เพื่อน ก่อนอื่นต้องรักษาป้อมก่อน ชีวิตเพื่อนค่อยอ้าว พูดไม่ทันจบเลย
An ally has been defeated.
ไป
An enemy has been defeated.
วิ่งไปสู้เลยนี่นะเนี่ยเอาดิเอาเหรอรุมเหรอรุมเหรอรุมเหรอนี่มาดิมาดิมาดิจัดการไอ้นี่อย่างเดียวเลย คนอื่นไม่สน รอบนี้ดุเดือดมาก
Defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ย มาทำไม ไปตรงนี้ไปตรงนี้ไปตรงนี้ ตรงนี้ไปตรงนี้ไปตรงนี้ เอาเลยจัดการลูกบอลจัดการเลย จัดการเลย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 นี่ไม่สนไม่สน ไม่สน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 
Defeated an enemy.
Yes จัดการป้อได้แล้ว ตูม ชโยชนะแล้ว โอ้โห ชนะเลย โอเคเอาละครับกับ เท่านี้แล้วครับผมเอาละครับขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถือว่าสนุกมากเพราะฉะนั้นแล้ว ลาก่อนครับขอให้ทุกคนช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่ได้คลาดคลิปใหม่ของเราเพราะฉะนั้นแล้วลาก่อน